สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Mind Mint Channel นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม HouseDesigne นะคะ เป็นเกมสร้างบ้านนั่นเอง อ่า เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ เราไปดูรอบๆบ้านก่อนแล้วค่อยเข้าไปข้างในกันนะคะ ข้างนอกก็จะมีหญ้า ข้างหลังบ้านแล้วก็จะมีหญ้าและขยะ โอ้เยอะไปหมดเลย อืม นี่นะคะ คือบ้านของเราเอง เราก็จะมาทำ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่สามร้อยบาทนะคะ วันนี้จะเข้ามาทำเก็บของก่อนนะคะ ปิดประตูบ้านด้วย แล้วก็จะทิ้งของก่อนนะคะ เพราะว่ามันตั้งเกะกะ อันนี้เราก็ทิ้งมาแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเป็นแต่งบ้านโซนแบบ แบบสวยๆหรูๆแล้วกัน อืม บ้านสกปรกมาก ใครเคยเล่นเกมอันนี้แล้วมาคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ขายของไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเก็บขยะกันค่ะ โอเคค่ะ ข้างนอกเราก็ได้เก็บขยะไปเรียบร้อยแล้ว เหลือข้างในห้องนอนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเป็นเรียบร้อย ไหนห้องน้ำมีสิ โอเค ห้องน้ำไม่มีจ้า ต่อไปเราก็จะมาถูกันกวาดบ้านนั่นเอง อ๋อ พี่จะกวาดข้างบนก่อน เพราะว่าเวลา เพราะว่าถ้าเรากวาดข้างล่างก่อนแล้วเรามากวาดข้างบนอีกที ข้างบนมันก็จะมีฝุ่นตกมาข้างล่างอยู่ดีนะคะโอเคค่ะ ข้างบนก็หมดมีหมดแล้ว แล้วก็ทำข้างล่างต่อโอเคค่ะ ข้างนอกเราก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ้าว เราต้องมีที่หนึ่ง <laughs> เราไปข้างในกันดีกว่า พี่จะทำข้างนอก ข้าง เอาตรงนี้ก่อน เพราะว่าเวลาเราเดินเข้ามาเราก็จะต้องเดินเหยียบใช่ไหมคะมีไหมอ้าว ตรงนี้ที่หนึ่ง เราจะไม่ทำตรงข้างล่างก่อนอืม ข้างบนก็เสร็จหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราจะยังไม่ทำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำข้างนอกก่อน เพราะว่าเรายังมีตังค์ไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะ โอ้ เก็บขยะก่อนเนาะ อืม ขยะเพียบเลย โอ้โห ไม้ โอเคค่ะ เราก็ได้ทำความสะอาดข้างนอกเป็นเรียบร้อย แต่ก็ยังเหลืออันนี้อันหนึ่ง <laughs> ลืมเก็บ โอเคค่ะ เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะมาตัดหญ้ากันนะคะ อ่า ยังเหลือตรงนี้หน่อยหนึ่ง เก็บให้หมด และเราก็ทำการต่อ โอเคจ้า เราก็ทำไปเรื่อยนะจ๊ะ อ่าตรงนี้หมดแล้ว มืดแล้วเดี๋ยวเร็วมาก อืม เหลือตรงนี้นิดนึง นิดเดียว โอเค ตรงนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อืม โอเคค่ะ เราก็จะมาทำให้หญ้ามัน น้องเห็นไหมที่มันเป็นแบบ เป็นแบบเนี้ย ที่มันแบบไม่ค่อยมีหญ้า ให้เราทำอันเนี้ยมันจะมีหญ้าขึ้นมานะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกว่าอะไร เห็นไหมน้องๆเห็นมันขึ้นไหม อืม โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย